สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวมีด Columbia นะครับ รูปทรงเปอร์เซียนะครับ ตัวนี้เป็นมีดที่คมมากอีกตัวหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับพกพา ไม่ว่าจะเข้าป่าหรือว่าใช้งานเบ็ดเตล็ดได้นะครับ ทำครัวก็ยังได้ครับ ด้ามออกแบบให้ดูเหมือนกับลายฝังมุกนะครับ สแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับ วัสดุน้ำหนักกำลังดีครับ หนักไปทางด้ามนิดๆหน่อยๆครับ ตัวนี้คมมากนะครับ ของ Columbia เป็นมีดแบรนด์จีนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์แท้ จีนแท้ๆนะครับ ราคาก็ไม่แรงแต่คุณภาพดีครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองกับกระดาษ ลองกับกระดาษหนาก่อนนะครับ เปิดคมมาจากโรงงานแล้วนะครับ ลองดูกับกระดาษหนาก่อนนะครับ กระดาษหนาน่าจะ แปดสิบ กรัมนะครับ แต่สบายนะครับ สบายครับ ทีนี้ลองกระดาษกระดาษบางดูนะครับ คมจัดมากครับ เปิดคมมาจากโรงงานนะครับ ก็ยังพอไหวนะครับ ยังได้อยู่ กระดาษบาง ยังโอเคนะครับ ตัดกระดาษได้ คมกริบครับ นี้ในร้านมีสินค้าพร้อมจำหน่ายนะครับ สามารถติดต่อได้ครับ ถ้าสนใจ ขอบคุณมากครับ